เปิดสูตรแซนด์วิชชีส ที่อร่อยและน่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าใช้อุปกรณ์แล้วก็ทำยังไงกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ
เริ่มที่ส่วนผสมก่อนเลยนะคะ ขนมปังขาวแบบมีขอบ เนยเค็มเนื้อนิ่มหรือว่า soft butter นะคะ มอสซาเรลล่าชีสและเชสดาชีสค่ะ 1 ที่ใช้ขนมปัง 2 แผ่น ตักเนยออกมาเลยค่ะ ทาลงไปบนขนมปังให้ทั่วๆนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆทา ทาให้สุดขอบให้มิดสุดขอบเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้แหละคือเคล็ดลับความกรอบจนสุดขอบนั่นเอง ทาเหมือนกัน2แผ่นค่ะ ทีนี้มาตั้งกระทะกันนะคะ พอตั้งไฟแล้วก็อย่าลืมหรี่ไฟลงหน่อย เอาให้มันเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขนมปังจะไหม้ พรีฮีทค่ะ ลองเอามืออังๆดูพอร้อนก็โอเค เอาขนมปังด้านที่ทาเนย คว่ำลงไปบนกระทะค่ะ ทั้ง2แผ่นเลยนะคะ รอสักครู่ค่ะ แล้วก็วางเชสดาชีสลงไปก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ โรยเยอะๆเลยให้ท่วมๆเลยนะคะ อร่อยดี รออีกครู่เดียวค่ะ จากนั้นก็ประกบขนมปังเข้าหากัน แล้วก็เล็งข้างๆไว้นะคะ ดูว่าชีสเขาเริ่มละลายก็เสร็จแล้ว มาดูผลงานกันเลย ใช้มีดตัดขนมปังนะคะ หั่นลงไป โอ้ยพร้อมทานค่ะ ไปชิมกันเลย
แม็ก มานี่ดิ มาหืมโคตรอร่อย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเนี่ยนะโหอร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน อ่ะ
เอออร่อยจริงว่ะ
อร่อยนะ พี่เมย์อ่ะ อ่ะมัม มัม
พี่อยากกินมาม
อ่ะ อ่ะ มัม มัมอร่อย
อร่อย อร่อยกันหมดเลย
อ่ะอ่ะ อืมอ่ะ อืม แล้วถ้าใครอยากดูสูตรอาหารที่อร่อยแล้วก็ง่ายมากๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ตุ้งไม่ใช่ที่ตัวนี้ที่ช่อง Very Mommy ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปทำกันให้อร่อยนะคะ
ได้โคตรดิ